ก็คือน้องคนนี้ชื่อหยัง
ชื่อน้อย
น้อย อายุเท่าใด
แปด
สิบแปดโอ้ก็คือทางน้องนี่ได้เข้าหาโรงเรียนอยู่บ่หรือว่าใดๆบ่ได้เข้าเลยบ่ได้เข้าบ่เคยเข้าจักเทื่อบ่โอ้อันนี้เฮือนของน้องเองบ่นี่ฮะหรือว่าเฮือนพ่อเฮือนแม่
เพื่อนพ่อเพื่อนแม่
โอ้มีครอบมีครัวสร้างครอบสร้างครัวแล้วไป
ยัง
ยังบ่ทันมียังเป็นโสดเนาะว่าได้กะ
ก็คือยังบ่มีไผเอาผัวเมียได้บ่เฮือน
โอ้
ก็คือยังโสดเบิดเลย
ก็คืออันบาดเฮ็ดหน้านี่มีแต่ใช้เข็มจกขุดบ่บ่เมื่อยบ่
<laughs> เมื่อยคือกัน
โอ้แลปีหนึงเฮ็ดได้ข้าวเท่าใดเจ้านะ
บ่ได้นะเถื่อสาวซอ
โอ้ยังอยู่บ่ข้าวเดี๋ยวนี้หาเบิดแล้วหรือยัง
เบิดแล้ว
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและนับถือเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพ้อกับซ่องของบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้กับบ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาหาทางอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นผู้สาวหรือว่าแม่ห้างก็ยังบ่ทันฮู้เนาะบ่าวคำไพก็ถือว่าได้มาถ่ายทางน้องเพิ่นเป็นครั้งทบิดหรือว่าครั้งแรกแหกมานพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะก็ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเลยเด้อพี่น้องโอ้ยมาฮอดจอดถึง
โดย
สบายดีเด
สบายดี้
อ
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดี
โอ้
ตามฮู้บ่นี่นะ
บ้านยังแม่นี่ฮะ
บ้านน้อย
โดยก็ก่อนอื่นก็ถามชื่อแม่ชื่อหยัง
หรือว่าเป็น
นางเยว
แล้ว
โอ้แม่ย้ายออกมานี่จักปีแล้วนี่
หึงเลยลูก
โอ้โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิมาเบิ่งทางผู้สาวเพิ่นก่อน
เออ
จำใส่เอง
โดยก่อนอื่นก็ป้าตำยังนี่ล่ะ
ตันหู
โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
สวัสดี
โดยสบายดี
น้องชื่อหยังเนาะอนุญาตถามชื่อก่อนเด้อ
เดี๋ยวพิมพ์
โอ
สิพิมพ์
ชื่อ้พิมพ์
โดยโดย
จักปีแล้ว
โดยค่ะอันนั้นก็มาทางนี้
อ๋อบ่ได้รู้จักอายุเลย
เอ๊ะตำนี่แล้วแหละตำบ่เป็นข้อย
โอ้เพิ่นตำหูกพี่น้องเอ้ยก็คือตำแพตำคายบ่หรือว่าตำไส้
เอาเอง
ตำใส่เอง
โอ้
คือบ่ตำขาย
มาตำ
นี่พี่น้องเอ้ย
โดยอันนี้ก็คือแบบรักษาประเพณีแต่ดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่เนาะบ่ชุก
ตัวอย่าง เจ้า
ตำหูกหรือว่าทอหูกพี่น้องเอ้ย
อ่าน้องล่ะเอาผัวแล้วบ่นี่
มาเขาว่า
ยัง
โอ้ยังบ่ได้มีผัวยังบ่ได้สร้างครอบครัวซ้ำ
ยังบ่ได้เอาผัว แต่อายุเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะมันเป็นหมู่บ้าน
บ่
โดย
ชนบทในหนึ่งเพราะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย ฮู้จักอายุเจ้าของอยู่บ่
บ่บ่จัก
บ่จัก
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้จักฮอดอายุเจ้าของพี่น้องเอ้ย
ใคร
ลูกไผ่เอา
เจ้า
โดย
อยู่ในหมู่บ้านนี่มีจักหลังคาลูก
ฮอดบ่สิบ
บ่ฮอด
จากหลังคาจ้ะ
เพิ่นฮ้องหมู่บ้านหยังอันนี้นะ
หมู่บ้านไหนก่อนนี่นะ
บางกะลางอ้าวคือบางกะลาง
เนาะ
โอ
ใหญ่
ออกมาลัง
เออบ้านกลาง
้
มาอยู่นี่เนาะ
อืมมาอยู่ในนา
โดย
กลางเนาะ
เอาตามรถนั่งล่ะ
เออกำลังน้อย
บ่เป็นหยังเนาะ
สมชื่อได้กลางเนาะ
จ้ะ
กลางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็มาฮอดทางบ้านกะลาง น้อยพี่น้องเอ้ยย้ายออกมาจากทางบ้านกะลางใหญ่เนาะอันนี้ก็มาเห็นอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยก็คือยังบ่ทันได้มีพื้นมีไฟเนาะก็จังใดก็ ทางท่านบ่าวไผก็ได้มาฮอดจอดถึง ขออนุญาตขึ้นเฮือนได้บ่นี่ โอ้โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวไผกับมันทีมงานนี่ก็สิได้พาพี่น้องเฮาขึ้น เบิ่งวิถีชีวิตการดำรงชีวิต ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าต้อง อันนี้ก็คือเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้ามาฮอด อ่าสบายดีเด้อ
โดยสวัสดี
โดยสบายดี สบายดีล่ะสบายดีไหม
สวัสดี
โอ้สบายดีนุ่มมือนะแม่ โอ้สบายดีอันผู้นี้ก็สบายดีเด้อ โดยสบายดีชื่อหยังน้อนี่
ชื่อนาง
ชื่อนางอายุเท่าไหร่เลย
สิบแปด
สิบแปดปีพี่น้องสร้างครอบสร้างครัวได้ยัง
ยัง
โดยยังโสดเนาะเป็นยังไงหลานน้อยชื่อหยังเจ้านะ ฮะ
บอกไหม
แต่ไว้อาจใช้ขนมนี่ไว้
บอกไหม ชื่อตีเลย
ฮะ
ชื่อตี
ชื่อเป
โดย
โดยอายุเท่าไรได้ล่ะ
บอกไหม
ไว้ย่าอยากขนมให้ไว้ไว้
อยู่ดีๆไหม
โอ้เพิ่นบ่จักอายุเนาะพี่น้องเอ้ยก็มาถามทางน้องผู้ชายชื่อหยังเจ้านะ
โดย ชื่อแม็ก
เมกอายุเท่าไรจำได้บ่
อายุสิบเก้าปี
สิบเก้าปีมีครอบมีครัวหรือยัง
ยัง
ยังบ่มีก็คือว่าตอนนี้ก็อยู่เฮือน เฮือนบ่เดินเถียงนานี่ฮะ
เฮือน
โอ้เฮือนอยู่นี่เลย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ มีจากหลังคานี่ฮะ
สิบตั้ง
สิบหลังคาบ่
โดย
ฮอดบ่สิบฮอดบ่
บ่หก
หกหกหรือเจ็ดนี่เนาะประมาณนี้เนาะ อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่หรือว่าเฮ็ด
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอ้ นานาก็เฮ็ดบ่
โดย
โอ้ได้ข้าวปีนึงเท่าไหร่
บ่เป็นหลาย
สิบจอบ
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยมาถามสิมาถามทางอันน้องนางเพิ่น อันก่อนอื่นก็สิถามคือว่าทางครอบครัวของอัน น้องนางนี่ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
โอ้ปีหนึ่งได้จักเปาล่ะปีหนึ่งฮะ
สิบชอบแต่สิบห้าชอบ
โอ้กุ้มกินบ่บัดนี้ บ่กุ้มโอ้ คันเบิดแล้วเฮ็ดจังได๋สิกินบัดนี้ไปหาเงินซื้อบ่หรือว่าเฮ็ดจังได
ไปหาแย่ไข่มดแดง
หายาไข่หมูแดงโอ้ ก็คือแบบมันทุกวันนี้ก็คือน้องนางนี่ก็ได้ไปหายาไข่หมูแดงอยู่บ่
บ่ได้ไปมื้อนี้
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
อ่าสบายดี
คือทั้งเงินทั้งน้องนี่ไอ้น้องแต่ละคนนี่ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
ข่าวละออกหมด
โอ้จบห้องไหนล่ะ
โอ้ยบ่จบซ้ำนะ
เรียนฮอดฮอดบ่ห้องปห้า
บ่
ปได้ซะ
พอซอกและออก
โอ้เขียนชื่อเจ้าของได้บ่ บ่ได้แล้วพ่อพี่น้องเนาะออกเพิงแล้ว
เข้าเข้าโรงเรียนอยู่ไส
อยู่บ่อนใหญ่
โอ้เป็นจะได้คือออกโรงเรียน
มันไกลเลยออก
โอ้มันไกลได้ออกกะหนึ่งมากะบ่มีเงินมีคำแบบซื้อปื้มซื้อซอบ่หรือว่าจังใด
ออกบ่มีเงิน
โอ้หนึ่งมากะขาด ทุนการศึกษาพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าบ่มีเงินมีคำ ส่งพ่อแม่ก็ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยก็คืออัน ทางครอบครัวน้องนี่บัดเวลาให้หน้านี่ ใส่อันรถไถบ่
บ่
บ่
เอาจก
บ่จบ
โอ้เอาเสียบโจ๊กขุดเอานี่
อืม
โดย
อ่า
เออบ่เมื่อยบ่ซะ
เมื่อยก็พักผ่อน
โอ
ไล่ไล่จัก
้ ได้มื้อนึงจักไห้ดำฮะคันว่าเสียบโจ๊กขุดนี่
สามให้
สามให้
เออสามไห้
อืมก็คือให้หน้าไปคือพี่น่ะขุดเอาบ่
โดย
แบบบ่มีงัวมีควายเด้บ่
บ่
บ่มีงัวมีควายเลยพี่น้องเอ้ยเห็นไหนเห็นหน้าก็ขุดเอาขุดดำขุดแล้วก็ผู้นึงขุดผู้นึงดำบ่
อืม
อืม
ถือว่าลำบากเนาะบ่าวไผเนาะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยถือว่าลำบากหลายๆอยู่ได้ตัวนี้ได้ขุดเอานี่เมื่อยๆได้พี่น้อง ทางเฮาก็จะได้มาถามทางน้องชายเพิ่นหน่อยนึงกับหลานน้อยพี่น้องเอ้ย ก็คืออันทางทางเจ้าก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
เข้าและออก
เข้าห้องห้องได้ฮะ
ห้องปหนึ่ง
บ่หนึ่ง
โดย
โอ้อันผู้น้อยนี่ได้เข้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ยัง
ยังบ่ทันเข้า
โดย
อยากเข้าอยู่บ่ล่ะอยากอยากเข้าอยู่บ่โรงเรียนฮะ บ่อยากเข้าโอ
เข้าเดี๋ยวมันไกล้พู้น
มันไกลพี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งมากกะหนทางยาวข้าวไกลพี่น้องเอ้ยแล้วก็สองมากก็คือว่าหลักๆก็คือแบบบ่มีเงินเนาะ
โดย
บ่มีเงินมีคำพ่อแม่ก็ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย สิส่งลูกเรียนก็ บ่มีทุนการศึกษาแล้วก็บ่มีอันพาหนะที่แบบ
ที่จะไปเรียนเนาะ
เฮาเที่ยวไปเที่ยวมาแน่ก็ยากแน่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ บ่ได้คิดจะไปไทยไปหาเงินอยู่ไทยอยู่หยังบ่
อยากไปแต่บ่มีเงิน
โอ้ บ่มีเงินเฮ็ดบัตรไปเนาะ
โดย
ก็เลยได้อยู่นำพ่อนำแม่คือเก่าคือคุมื้อนี้น้องหาเงินแบบได๋ซะนี่ฮะ
บางเทื่อก็เขาไปตัดไม้วิก
โอ้ไปตัดไม้วิ่งนำเพิ่นบ่
โดย
เพิ่นจ้าง เป็นวันบ่หรือว่าจังใด
เป็นวัน
โอ้ เป็นวันพี่น้องเอ้ยก็คือแบบพื้นน้ำนายไฟพื้นนี่ใช่ใช่นี่ฮะ
มีไผบ่
บ่มี
ใช้หยังซะ
เป็นซ่า
ใส่แต่อันแผ่นแสงอาทิตย์ก็กลุ่มคืนบ่ไต่นี่ฮะคือหมอแบตน้อยแท้น่ะ
บ่กุ้ม บ่กุ้มนะ
อืม น้ำได้ซะกินกินแช่น้ำนะ
น้ำสาง
โอ้ไปตักเอาบ่
โดย
น้ำน้ำสางแบบน้ำน้ำสางบ่อหรือบ่ได้ว่าแบบน้ำบาดาล
น้ำสางบ่
โอ้น้ำสางแบบทั้งอันแบบรวมกับทั้งบ้านนี่เป็นรวมแห้งกันขุดเอาเนาะ
โดย
กุ้มกุ้มบ่กุ้มกุ้มปีบ่น้ำสางอะ
บางเทื่อก็กุ้มบางเทื่อบ่กุ้มมัน
โอ้แล้วแต่ปีแบบมันแดดแห้งมันแรงแห้งกับบ่กุ้มเนาะ
โดย
เป็นจังไดมื้อนี้กินข้าวน้ำซ้ำปลาตอนเที่ยงกินนะบ่
ยัง
โอ้กล้าว่าวางแผนกันเฮ็ดหยังกินคุมื้อนี้ได้หยังกิน
ตำพริก
โอ้ตำบักพริก
ตำแจ่ว
โดย
อยู่ร่วมกันจักคนครอบครัวนี่
สิบคน
สิบคนพุ่นนะ
โดย
อ่าเฮือนหลังน้อยๆเด้
แม่น
อืม
ค่ำมาแหละนอนไผไผนอนมันเนาะมันมืด
โดย
ก็คือแบบ มันโทรทัศน์พัดลมนี่บ่ต้องว่าถึงเลยเนาะตัวนี้บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย อ่าตัว เพราะว่าเป็นแบบ หมู่บ้านชนบทแน่อันนี้ หมู่บ้านหยังนี่จำได้บ่
มันกำลัง
บ้านกะลางน้อยบ่หรือบ้านกะลางใหญ่
มันกำลังน้อย
ออกมาจากอันมันเป็นตัวเมืองนี่คาดว่าขึ้นกับเมืองหยังนี่นะ
เมืองจำพร
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนี่บ่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่ใกล้แต่ก็บ่ไกลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวกับไผกับทีมงานก็ได้เดินมาฮอด บ้านกะลางน้อย ขึ้นกับเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยมาเห็นอีกครอบครัวหนึงเนาะก็ ทางบ่าวกับไผก็ได้สิได้ขออนุญาตถ่ายทำมัน หม่องเพิ่นได้อยู่ให้กินเด้อ
โดย
โดยไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ยหม่องเพิ่นได้อยู่ให้กินเนาะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ย อาสิได้ชวนพี่น้องเฮาไปเบิ่งหม่องประเทศกินก่อนพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งกัน เข่ายังเดืออันสามสี่เปานี่บ่เข่านะ
อันนี้ก็ปลูก
เขาปุ๊
อันนี้เขาปลูกบ่นี่ฮะ
โดย
เออตัวเขากินนี่ไว้เล่าต่างหากบ่
บอ
โอ้เบิดแล้วเขากินนะ
คือปีหนึงนี่ได้จักสอบข้าว
อืม ป้าหม่องเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยป่านนี้ อ่าตัว โดยสบายดี
สบายดี
ปิด โอ้ขออนุญาตถ่ายด้วยพี่น้องป้าเพิ่นได้กินยังพี่น้องได้หอยเดือนี่เอ้ามีอีกผู้นั้นก็สบายดีครับ
สบายดี
โดยซื้อยังเจ้าน่ะ
สบายดี
ว่าละจักซื้ออยู่บ่ซื้อยังอ่ะ
ชื่อน้อย
ซื้อน้อย โอ้อายุเท่าไหร่ล่ะ
สิบสี่
สิบสี่โอ้ก็คืออยู่กันแบบ ยังครบเบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอาทั้งน้องหลายคนเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือน้องคนนี้ซื้อยัง
ซื้อน้อย
น้อยอายุเท่าใด
แปด
สิบแปดโอ้ ก็คือทางน้องนี่ ได้ข่าวห้าโมงเฮียนอยู่บ่หรือว่าใดๆบ่ได้ข่าวเลยบ่ได้ข่าวบ่เคยข่าวจักเทื่อบ่ โอ้ อันนี้เฮือนของน้องเองบ่นี่ฮะหรือว่าเฮือนพ่อเฮือนแม่
เพื่อนพ่อคุณแม่
โอ้มีครอบมีครัวสั่งครอบสั่งครัวอะไรไป
ยัง
ยังบ่ทันมียังเป็นโสดเนาะว่าได้กะ
ก็คือยังบ่มีไผเอาผัวเมียได้บ่เฮือน
โอ้
อืมก็คือยังโสดเบิดเลย
ก็คืออันบาดเฮ็ดหน้านี่มีแต่ใช้เข็มจกคุดบ่ บ่เมื่อยบ่
<laughs> เมื่อยคือกัน
โอ้ แลปีหนึงเฮ็ดได้ข้าวเท่าใดเจ้านะ
บ่ได้นะเถื่อสาวซอก
โอ้ ยังอยู่บ่ข้าวเดี๋ยวนี้หาเบิดแล้วหรือยัง
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
มีสิ
เฮาสิเฮ็ดจังได๋กินซะบัดนี้สิหาแบบใดหาเงินซื้อบ่หรือว่าจังได
ซื้อเอา
โอ้ ซื้อเอา เป็นกระสอบบ่หรือว่าเป็นกิโล
เป็นกระสอบ
สอบหนึงเท่าใดอยู่พี่ฮะ ฮอดบ่อัน
หกแสนห้า
โอ้หกแสนห้า หาเงินนี่หาไปได้น้องนี่ ต้นๆแบบลักๆกันนะ หาเงินแบบใดเฮ็ดเฮ็ดไปได้แย่ไข่หมูแดงหรือว่าไปรับจ้างทั่วไป
หาแย่มันแดงแหละ
โอ้หาแย่หมูแดงขาย
ดู
มื้อหนึ่งขายไข่หมูแดงนี่ได้เท่าไหร่
เถื่อสาวผ้า
มื้อหนึ่งอันไหน
ดู
ไปแบบว่าไปแย่ไข่หมูแดงนี่ไปเบิดกับคนบ่หรือว่าไปจะคนนี่
หมดคือคนนั่นแหละ
โอ้มื้อหนึ่งหันได้ได้บ่ผู้ได้ผู้ละสามพันบ่มื้อหนึ่งนะ
ดู
หาจักมื้อวันนี้จึงจะพอข้าวเปล่าหนึงนะ บ่ หาจักมื้อวันนี้จึงสิจุบข้าวเปล่าหนึงนะ
ประมาณ หลายมือแหละ
โอ้
มาเป็นทิศสองทิศไปแล้วเนาะ
คันว่าแบบหาหาบ่ทันเด้สิกินใช้หาบ่ทันนี่
เอาก็อยู่
อดบ่เคยมีบ่อด บ่ละ
เคยอดอยู่
เคยอดอยู่บ่ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเคยมีอยู่
บางมื้อเราหาบ่ทันเนาะ
แบบว่าเพิ่นหาบ่ทันแบบ ลางมื้อก็อดกินพี่น้องเอ้ย
เออ
มาเห็นครอบครัวนี่ก็เป็นตาดูโตนสงสารเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็หลายผู้หลายคนหากแต่ว่า ต้นทุนมันต่างกันพี่น้องเอ้ยชีวิตเนาะการดำรงชีวิตก็ให้นาตะกร้าก็มีอยู่มีหลายบ่ล่ะให้นาตะกร้าฮะ
บ่ได้หลาย
โอ้บ่หลายปานใดเนาะก็พอ หากแต่ปีเก่าก็เฮ็ดแล้วเบิดอยู่บ่แตกอยู่บ่ โอ้แตกเบิดแต่ได้เข้าบ่หลายเพราะว่าหนึ่งมาก็เอาเทียมจกขุดเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงัวควายนี่บ่มีเลยบ่ล่ะงัวควายนี่
แต่งอยู่
รถไถบ่มีเลย
บ่มี
รถถีบรถจักรบ่มี อืมก็พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าลำบากอย่างหลวงหลายเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดใจบุญชนท่านถ้าเห็นคลิป ทางบ่าวกับไพ่แล้วก็อยาก ช่วยเหลือสงสารทางน้องเพิ่นหรือว่าทางครอบครัวเพิ่นก็บ่ว่าจะเป็น เครื่องนุ่งของใช้ซอยอื่นๆบ่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยก็ทักทายมาทางบ่าวกับไพ่ก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เบิดทุกคู่ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเห็นทางครอบครัวเพิ่นก็เป็นตาดูโตนสงสารพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก็ได้โอนลมทางน้องเพิ่นก็สิลาแต่อยู่ทางเฮาก็จะได้ ถ่ายภาพ หลังคาเฮือนให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำสำหรับอันคลิปนี้ก็ทางบ่าวไฟก็สิได้ลงไปถ่าย ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก่อนสบายดีเด้อล่ะเด้อ
สบายดี
โดยสบายดี โดย สบายดีทาง
สบายดี
น้องเพิ่นโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีล่ะน้อยเอ้ย โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือเพื่อนชาติลานแป้นของครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พาโตอยู่นำกันก็ประมาณสิบคนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ หม่องเพิ่นอยู่เพิ่นพักเพิ่นเซา ก็คืออยู่นี่เลยอันนี้ก็คือหม่องเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย พา โตพี่น้อง มาเห็นอีกครอบครัวนี่ก็พื้นไฟ น้ำในบ่ต้องว่าถึงเลยพี่น้องเอ้ยโทรทัศน์พัดลมบ่ต้องว่าถึงเลย อยู่แบบวิถีชีวิต แบบบ้านๆคักแน่พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็เป็นตาย อยู่ตัวจงชาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวไพ่ก็ได้แต่ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเฮาเผยแพร่ให้พี่น้องเฮาหาเบิ่งรับชมเนาะถ้าว่ามี เอฟ ซี ท่านใดใจบุญชนท่านอยาก ช่วยเหลือทางครอบครัวของทางน้องเพิ่น ทางบ่าวไพ่ก็จะได้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเฮาเบิดทุกผู้ทุกคนให้มาฮอดเพื่อนฮอดซานฮอดบ้านของน้องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่าวกับไพ่กับบ่มีหยังก็มีอยากขอตัว อำลาพาพี่พี่น้องเฮา กลับบ้านกับเพื่อนจะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวไพ่ขอกล่าวว่าสบายดีและก็สวัสดีเด้อ